ปัจจุบันเนี่ยนะครับในเรื่องของเศรษฐกิจสังคมรวมไปถึงสิ่งแวดล้อมก็มีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลายังมีเรื่องของโรคอุบัติใหม่เรื่องของ climate change หรือการเปลี่ยนแปลงของทั้งสภาพแวดล้อมการเปลี่ยนแปลงของภูมิอากาศที่ทำให้พวกเราจำเป็นที่จะต้องออกแบบระบบที่จะรับมือเพื่อว่าเราจะได้ใช้ชีวิตหรือดำรงอยู่ในสิ่งที่พวกเราคาดหวังก็คือคำว่าสุขภาวะ สำหรับผมเนี่ยนะครับส่วนตัววิธีคิดในการพัฒนานวัตกรรมหรืองานวิจัยเกิดขึ้นมาจากสองแนวทางแนวคิดหลักๆหนึ่งก็คือต้องถามตัวเองว่า เราอยากรู้อะไรกับประเด็นที่สองก็คือเราจะเอาไปแก้ปัญหาอะไรนอกจากนั้นผมมองว่าเราจำเป็นต้องสนุกกับมันสนุกกับสิ่งที่เรากำลังจะค้นคว้าหรือกำลังจะทำ สำหรับการดำเนินงานด้านส่งเสริมสุขภาพและอนามัยสิ่งแวดล้อมที่ผ่านมา มีอยู่หกด้านด้วยกันครับ เรากำลังก้าวเข้าสู่การเปลี่ยนรูปแบบของการสื่อสารจาก Health Education หรือสุขศึกษาเข้าสู่ Health Literacy สร้างความรอบรู้ด้านสุขภาพให้แก่ประชาชน สำหรับกลยุทธ์ ที่ผมใช้ในการออกแบบวิธีคิดนะครับหรือกระบวนการใหม่ๆเนี่ยนะครับ ผมใช้อยู่สองใช้อยู่สองแนวทางก็คือหนึ่งก็คือ การคิดนอกกรอบหรือที่เรียกว่า think outside the box แล้วก็อีกส่วนก็คือการคิดที่สร้างสรรค์กว่าหรือว่า creative thinking ซึ่งสองรูปแบบนี้ผมมองว่าเราสามารถ ค้นหาทางออกใหม่ๆเพราะผมเชื่อว่า ถ้าเราคิดแบบเดิมยังไงคำตอบมันก็เหมือนเดิม เพราะงั้นถ้าอยากได้คำตอบใหม่เราก็อาจจะต้องใช้วิธีคิดแบบใหม่ที่แตกต่าง เลขส่วนนั้นก็คือพยายามตั้งเป้าให้มันดูท้าทายกว่าเดิม ในช่วงที่ผ่านมานวัตกรรมที่ผมพยายามพัฒนาขึ้นส่วนใหญ่ จะเกิดขึ้นเพื่อพัฒนาระบบบริการเพื่อแก้ปัญหาระบบการจัดการสิ่งแวดล้อมจนหลายคนตั้งฉายาให้ว่าผมเป็นเจ้าพ่อนวัตกรรมแต่สำหรับผมสิ่งที่ได้ทำผมรู้สึกมีความสุขและสนุกกับสิ่งที่ได้คิดและสนุกกับผลลัพธ์ที่มันออกมาจนในช่วงสิบปีที่ผ่านมาเกิดนวัตกรรมขึ้นมากมาย มันเป็นความสุขนะครับที่ผมได้เห็นแม่ค้าจากตลาดกรีนที่โรงพยาบาลเนี่ยเขาค่อยๆเติบโตขึ้นด้วยการสร้างชุมชนกรีนของตัวเอง แล้วก็ขยายขึ้น มีเครือข่ายที่เพิ่มขึ้น จนทุกวันนี้เขาเติบโตด้วยตัวของเขาเอง และที่สำคัญก็คือผมมองเห็นความสุข ที่แท้จริงและเรียบง่าย จากพวกเขา
ก็เริ่มจากโรงพยาบาลที่มีตลาดกรีน เราก็เริ่มหันมาปลูกผักปลอดสารกันนะคะ ก็คือชวนชาวบ้านมาปลูกกัน ใครถนัดปลูกผักอะไรก็ให้ปลูก แล้วก็นำไปขายที่ตลาดนัดตลาดกรีนกันนะคะ แล้วส่วนในของโรงครัวโรงพยาบาลก็มีการสั่งซื้อออเดอร์เข้ามานะคะ กิจกรรมตรงนี้ก็ต่อเนื่องกันมาตลอดนะคะ
ณ ปัจจุบันตอนนี้ผมยังทำหน้าที่เป็นหัวหน้าทีม ที่ชวนพวกเราทำเรื่องของกลยุทธ์ทีม Synergy to Smart Environment ด้วยการพลิกโฉมองค์กรสู่โรงพยาบาลต้นแบบระดับประเทศ ทั้งในเรื่องของมาตรฐาน Green and Clean Hospital ระดับ Challenge และโรงพยาบาลต้นแบบระดับประเทศในมาตรฐานระบบบริการสุขภาพ ถามว่าผมอยากเห็นอะไรในอนาคต ผมอยากเห็นอยู่สองอย่างนะครับ หนึ่งก็คืออยากเห็นวัฒนธรรมสุขภาพ สองก็คืออยากเห็นวัฒนธรรมด้านสิ่งแวดล้อม เมื่อไหร่ก็ตามที่ ทั้งวิธีคิด องค์ความรู้ และก็กระบวนการจัดการ ถูกหล่อหลอมสู่วัฒนธรรมสุขภาพ และวัฒนธรรมด้านสิ่งแวดล้อม ทั้งในระดับบุคคล และสังคม ผมเชื่อว่าพวกเราก็จะสามารถดำรงชีวิตอยู่อย่างมีสุขภาวะบนโลกใบนี้ได้อย่างมีความสุขครับ